สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้แปลกๆอ่ะ
อันนี้เหรอ สวัสดีครับเอ้ยนี่แบบรูปแบบใหม่ไม่เคยมาแบบนี้มาก่อน Never in the room with you guys.
เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวมันเป็นดังจุง
พี่เขาให้นั่งนี่
เอาเหรอ
เออ
อ่ะให้วันหนึ่ง ให้วันหนึ่ง
เอ้ย เอ้ยจริง ๆ แบบนี้ก็ถือว่า warm เสียงได้ดี ไม่ต้องใช้ไมค์ทุกคนได้ยินไหมครับ เฮ้ยโห ดีเลย
ดี
วันนี้เรามีกี่คนนะครับ
100
อุ้ย เป็นล้าน เฮ้ยแบบนี้แปลกใหม่จริงนะ
เออรู้สึกแปลกๆอ่ะ ปกติมันจะเป็นแบบเปิดๆใช่ไหมแต่วันนี้ปิดๆก็น่ารักดี
วันนี้รู้สึกเหมือนแบบ มาแถลงข่าวเลย
แถลงข่าว
Press conference เรื่องอะไร เรื่อง <laughs> ว่าผมรักคุณแค่ไหน
เออ เอาสรุป
ผมรักอาเชนแค่ไหน
สรุปคมินเจดเป็นแฟนกันไหม เฮ้ยเจดคมินเฮ้ย
ตอนแรกไม่ได้เป็น ตอนแรกไม่ได้เป็น
แล้วเป็นยัง
ยังเพราะยังไม่ได้ถ่าย
ลองดูลองดูอร่อยอยู่ลองดู
ลองดูลองดู
ทำจริงๆลองดูอร่อยอยู่
เจดคมินไม่ใช่เหรอ
ลองชิมก่อน
อย่าผิดโพ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
เริ่มเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
1 ถึง 10ค่ะ